Kúkaj tam. Darling. Aha, čo si zrobila? Fuj, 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 fuj. Už zase v piesku je, piesek je.
เรโชบาปาปาเอลิสกา
Eliska, však si zoberie jahodku. Eliska, jahodku papaj.
Not eating. อาปากสิอาปากก่อนอ่ะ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 เนี่ย
Ale či už niečo miestnu hráta, že
มา อ่ะ อาปาก เงี้ยปาไป
skorej bude nečovať.
อ่ะ
Aj, tam somariny.
อาปากเอ็ดอาปากเย่
A po večeroch co robíte? Chodíte na pivo?
เอา
No, nebrzne.
เอลิสอยาก
Včera sme vypili pivo, ale to sme pili na hoteli.
เอ ลิส อ้ายโบชิโอ้ย
No, však tam.
โอ้ยสวัสดี
Jedným, hej.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนคะอยู่
Eliska, pozri tu babka, pozri.
ริมชายหาดพัทยานะ
Haló, babka.
ไม่รู้เป็นพัทยาเหนือหรือพัทยาใต้เด้อนี่เด้
Hrajú ale išla ona.
อ
Ale ona išla spať.
สนุกจ้าพี่มากกี้สวัสดีค่ะน้องเตชิต สวัสดีในหัวสวัสดีนะลืมเอาขาตั้งกล้องมาทุกคนเอ๋ย
Elis, zase robíš bordel.
A dobre špí?
Hej.
Pošpí aj
ไลฟ์ไปแล้วก็ดูลูก ไปเหมือนเดิมแหละทุกคนมาเด้อมาเด้อซื้อทุเรียนมานั่งกินนะคะยังไม่ทันได้กินเลยเพราะว่าต้องตามลูกนี่
Oj, hej, špi.
Kedy tam budete teraz do konca?
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงๆเลย จะได้ไลฟ์สดดีไหมทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนอะ ถ้าเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนนะมันจะเป็นพวกแมคโดนัลด์นะคะ
Tam si nemôže, tam ide.
นี่ ลืมขากล้องจะลั่นใช่ฉันลืมขากล้องนะเตชิตนะ คิดดูลืมขาตั้งกล้องคิดว่าใส่ในตะกร้าเอ้ยคิดว่าใส่ในกระเป๋ามาแล้วนะคนนะ
Hej, ale tu auta hodza,
ในหัวไม่เจอ นานเลยสวัสดี
však tu je cesta, tu máš hneď cestu.
ครับจากน้องเตชิตนะครับผม แบตเหลือ 12% ตอน
Tu je telo auto, že konečne, to nie, že jedno auto.
แรกตั้งใจว่าจะออกมาซื้อ แค่ทุเรียนใช่ไหมทุกคน ตั้งใจจะออกมาซื้อแค่ทุเรียน แต่ ว่าทีนี้
Lebo tu je tá hlavná ulica.
มันขับรถผ่านชายหาดรู้สึกว่าเออ มันน่านั่งดีนะคะทุกคนตอนกลางคืน
A teraz je
คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะให้ดู นี่ บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะทุกคน เคยไปที่นี่ใช่ไหมนี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ นั่นแหละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ถุงยางทุกคน ถุงยางฉันมันปลิวฉันไปวิ่งไปตามเก็บพลาสติกก่อน โอ๊ย อย่าหนีฉันไปไหนอย่าหนีฉันไปอย่าหนีฉันไป ฉันเก็บถุงก่อน เออ ถ้ามาอยู่ตรงนี้ทุกคนมันจะสว่างนะเนาะเห็นไหม มันจะสว่างเพราะว่ามีไฟนะคะ อืม ลูกสาวทุกคนนางเล่นทรายนะเล่นทรายแล้วก็นางก็เผลอกินทรายไปเด้อมาเด้อมาเด้อมาหาดพัทยาด้วยกันนะครับผม ใช้เบ็ด 12% ให้มีประโยชน์นะคะ <chuckles> ทุกคนมาเข้ามา เร็วๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไลฟ์สดจากพัทยาประเทศไทยจ้า อันนี้เช่าเสื่อเขานั่งนะคะ60 บาทนี่50หรือ60 บาทนี่แหละจำไม่ได้นะคะ กำลังจะเดินไปซื้อแหละเขาเห็นพอดีนะทุกคนเขาเห็นพอดีก็เลยว่า เช่าได้นะเขาว่าอย่างงี้เช่าได้ก็เลยโอเคเช่าดีกว่าเพราะว่าอยู่ที่บ้านเราก็มีแล้วอันหนึ่ง อืม โอ๊ยเฮ็ดจั่งใดทุกคน เฮ็ดจั่งใดข้อยสิตั้งโทรศัพท์ได้นี่ โอ๊ยพี่น้องเอ๋ย อืม สวัสดีทุกคนจ้าสวัสดีนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะทำยังไงถึงจะตั้งกล้อง ถึงจะตั้งกล้องได้อะทุกคน อันนี้ก็เอา อย่างงี้ไหม เออทุกคนอย่างงี้ไปก่อนนะ ได้ยินเสียงเราชัดไหมคะ ซื้อสตรอเบอรี่ คน ซื้อสตรอเบอรี่มา100 บาท ซื้อจากเทอร์มินัลนะ100 บาท อืม สู้ชีวิตมากใช่ สัญญาณชัดไม่ชัดบอกด้วยนะคะ เสียงชัดไหมบอกด้วยเด้อ อย่างว่าลืมขาตั้งกล้องได้ไงโอ๊ยทุกคน ฉันละเหนื่อยกับฉันเหนื่อยกับตัวเองจริงๆเลย บ่ได้บ่ได้อะบ่ได้ โอ๊ยคนก็เลยสิหนีฉันถิ้มเบิด สวัสดีพี่ท็อปจ้าสวัสดีนะคะอยู่พัทยาจ้ะทุกคนจ๋าอยู่พัทยาเด้อกินทุเรียนก่อนมาเด้อ ทุเรียนกรัมละ180 บาท อันนี้นะคะ520 บาท ขอบคุณจ้าอันนี้520 บาทนะคะ แต่ว่าเนื้อมันจะนุ่มนิ่มหน่อยแต่ก็ไม่มากนะคะเพราะว่าอันเมื่อวานที่เรากินอะนะมันกรอบกว่านี้นะทุกคนนี่ มากินทุเรียน อยู่ชายหาดพัทยา พัทยาเหนือหรือใต้ก็ไม่รู้นะคะ ภาพชัดเสียงชัดแจ๋วโอเคจ้ะอ้าย มาเด้อ อืม ตั้งแต่มาอยู่นี่กินทุเรียน2รอบนะ มามาจ้ะมาจ้ะทุกคนจ๋า อืม
Tu ťa dám len, počkaj, ďalej ťa dám.
520 บาททุกคน สวัสดีคุณทีจ้าสวัสดีจ้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขออภัยทุกคนด้วยนะถ้าภาพมันไม่ค่อยสวยเพราะว่า
My počujem Eliska Diz.
ลืมเอาขาตั้งกล้องมานะคะทุกคน ลูกสาวก็กิน ทราย
Pozri, Jahoda, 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 pozri. Ne, ale ja nechápem, čo mu tam ide. Pohybím tu naraz.
ลูกสาวก็ไม่อยู่นิ่งนะป๊าป๊าก็ไปตามแล้ว น้องไม่เคยเล่นทรายทุกคน พอขาเหยียบทรายครั้งแรกนางกลัวนะคะ <chuckles> นางเป็นขยักแขยงตอนแรกอะรองเท้าทรายมันเข้ารองเท้าใช่ไหมนางเป็นขยักแขยงนะคะ ไม่ถึง10นาทีนู่น นอนตากทรายแล้วนะตอนเนี้ย รอแป๊บผมกำลังไปครับมาจ้ะมาจ้าพัทยาไม่หนาวนะทุกคน บรรยากาศดีอืม จังหวะน้ำลงให้ดูน้ำลงไหม นู่นน้ำลง น้ำลงแล้วเขาลงไปเก็บหอย ลงไปดูหอยนะทุกคน ทุกคนคิดว่าไหมสมมุติว่ากลางคืนน้ำมันลงแล้วถ้าจู่ๆน้ำมันขึ้นมาเนาะ ว่าไหม <chuckles> คนที่ลงไปเขาจะขึ้นมาทันไหมเนี่ยอืม เบาหวานเด้อบ่ย้านจ้ะอ้ายจ๋านานๆกินทีเด้อนี่เด้อมาเด้อ78คนดูอย่าลืมกดไลก์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแบต12%ขาตั้งกล้องค่อยก็ลืมเอามา กิโลกรัมละ180บาทไทย ค่อยซื้อมา520บาท ไปไหนอะ เดินลงทะเลไหม ไปไหม ลงทะเล จะเอาเธอนั้นไปลอยทะเลเพลงนี้มาเลยทุกคนที่มันดังใน TikTok อยู่ตอนเนี้ย ก็ใจเธอนั้นอะไรนะมันโลเล <chuckles> อืม บรรยากาศรอบๆทุกคน อืม ตอนนี้เพิ่งจะ2 ทุ่มนะคนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไร แล้วเราก็ไม่ได้ Walking Street ก็คือตรงไปนะคะ นู่นตรงไปตรงไปนู่นนะคะถึงนู่นแหละ Walking Street ตรงไปเรื่อยๆนะคะทุกคน สิริไม่อ่านปลูกได้บ่พันธุ์แฟนทุเรียนเถาะ ไม่ได้นะคะอยู่ที่นู่นปลูกไม่ขึ้นเลย อืม อืม ลูกสาวเราเอง นอนเกลือกนอนกลิ้ง อาโช เอ้ย เอลิโชระบี เนาะ <laughs> โอ้ย คนในนี้ฉันเบิด สวัสดีทุกคนจ้า <laughs> โซเบอร์ No, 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 Elis. Mokre, mokre. Mokre, posri, mokre, sbinawa. Rosmian. Eh, back. Napoj, iem, napoj, iem, napoj. Darling, back. กรุงเทพไม่หนาวแล้วแต่น้ำหนาวจริงพูดจริง ลูกชายมาเที่ยว ลูกชายไม่ได้มาจ้า ลูกชาย ติดเรียนนะคะทุกคน นู่น ไกลๆนั่นคือเรือใช่ไหม เป็นเรือจอด โอ้ย ลูกสาวฉัน ไกลๆนั่นคือเรือนะทุกคนนะ ลูกชายไม่ได้มานะทุกคนนะ เพราะว่าเขาห่วงการเรียน เขากลัวเขาซ้ำชั้นนะคะ เขาไม่มา กำลังกินทุเรียนได้คำเดียวเอง สวัสดีพี่ศักดิ์สินจ้า สวัสดีนะคะ ลูกแม่เตือนแล้วไม่สน <laughs> สนอะไรล่ะเธอดูสิเนี่ย นู่นน่ะ นู่นน่ะ มันก็ไหลลงไป กินทุเรียนได้ไม่ถึงคำเลยทุกคน ต้องวิ่งตามลูกเนี่ย คิดดู งึดหลาย ทางนู้นก็น่าจะเป็นนู่นน่ะเห็นไหม อะไรนะ ที่มันขึ้นป้ายพัทยาแล้วก็ท่าเรือแหลมบาลีไฮใช่ไหมทุกคน อันนั้นนะที่เป็นตึกใหญ่ๆ ตึกอะไรอะเนี่ย นู่นนะทุกคนนะเนี่ย ตึกเนี้ยเขาเรียกว่าตึกอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นพัทยาเหนือบ่ สวัสดีทุกท่านจ้า สวัสดีจ้ามะปรางจ๋านะคะมะปรางก็ได้ เป็นมะปรางให้เธอแล้ว <laughs> สวัสดีพี่ชัดนะจ๊ะ สวัสดีพี่ อ๋อ นี่ไงพี่ชัด พี่มะปรางมาพอดีเลย นึกว่าเขาสวัสดีหนู กำลังจะบอกว่าเป็นพี่มะปรางให้เธอก็ได้ พี่ปางสวัสดีเด้อนะคะ ลูกชายไม่มาเพราะกลัวสอบตกซ้ำชั้นใช่ค่ะ ไปอีกแล้ว <laughs> สิมาบายบายยังอีก คนอยากไลฟ์ก็อยากไลฟ์นะ คนวิ่งตามลูกก็วิ่ง กินทุเรียนได้ไม่ถึงคำ โอ๊ย เป็นตาสูนแท้ทุกคนจ๋า อะไรมาถึงด่าเลยนะคะ ด่า <chuckles> การจะด่าใครสักคนไม่ต้องมีเหตุผลนะ แบตเหลือ 10% เพื่อให้มันเป็นความสบายใจไลฟ์ให้มันแบตหมดไปเลยนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีพี่ชัดจ้า สวัสดีนะคะ โผล่มาพอดี <chuckles> มานั่งชายหาดพัทยา เช่าเสื่อเขา50 บาทนี่แหละนะคะ แล้วก็ จะเดินเดินไปเรื่อยๆไหมล่ะทุกคน ผู้ชายนั่งเฝ้าไอ้นี่อยู่ โอ้ย อย่าให้มีครั้งที่สองนะลูก มันเลยแล้วอ่ะ เลย 2-3 ครั้งแล้วเนี่ย วันนี้พาไปเล่นน้ำทะเลมา ผมนี่เหนียวหมดเลย ทั้งผมเหนียวทั้งกินสตรอเบอรี่นะคะทุกคน น้ำยังไม่อาบ รักพี่อยู่ทำรองเท้า อ้าย เอลิส โอ้ย ลูกสาว เอาทรายมาเทลงหัว แม่ฉันต้องสระห้องอีกแหละทุกคน เอ้ย <chuckles> นู่น อันนั้นเขากำลังซื้อปลาหมึกนะคะทุกคน ฉันอยากกินปลาหมึก ปลาหมึกแห้งนะคะ จะซื้อปลาหมึกแห้งกินก่อน เดี๋ยวจะซื้อปลาหมึกแห้งกินเด้อ สักหน่อยก็จะไปเอาเข้าเซเว่นไปซื้อสเมอร์นอฟมากินกับนะ สเมอร์นอฟ มานั่งกินชายหาดชิลๆทุกคนจ๋า ตอนวันคืน บรรยากาศตอนกลางคืนมันดูแบบ อะไรอะ ดูดีแล้วทุกคนเนาะ คนไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบไม่ร้อนอะนะ เย็นสบายอยู่ใกล้ทะเลด้วย พี่ไป12พัทยา 12หนูก็อยู่นะ 12หนูอยู่พี่ปาง หนูเช็คเอาท์13เจอพี่ปางแน่เลย เจอพี่ปางแน่เลย ว้าย <giggles> พี่ปางมานะ มาเจอกันนะวันที่12อ่ะ พาน้องไปกินเหล้าหน่อยนะ พาน้องไปเข้าผับหน่อยเด้อ พี่ปางเด้อ ลูกสาวไปนู่นเลยลูกทะเล นี่นี่นี่พี่ ลูกสาวเพิ่งจะเอาทรายมาเทลงหัวให้นี่ เป็นตาซูนบ่เจ้าว่า ทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บรรยากาศไกลๆสวยจังเลยนะคะทุกคน นี่ เรือนะคะ แล้วก็นู่นแหลมบาลีฮายอยู่ฝั่งนู้นนะคะทุกคนค่ะ ต่อไหนเกาะช้างหรือเกาะกูดก่อน น่าจะเป็นเกาะช้างก่อนแล้วค่อยต่อเป็นเกาะกูดนะคะพี่ปราง วิ่งตามลูก No อันนี้คือกลับจากทะเลมานะคะ ไปทะเลหาดนางรำ ตอนแรกว่าจะไปหาดน้ำใสที่นี่คือ เขาไม่ให้ฝรั่งเข้าไม่ให้ต่างชาติเข้านะคะ เพราะว่ามันอยู่ในเขตรักษาของทหารนะไงประมาณนี้นะคะทุกคน ก็เลยได้ไปหาดนางรำแถวนั้นคือหาดเยอะมาก แล้วก็การเดินทางก็คือง่ายสะดวกรถไม่เยอะแล้วก็รถไม่ติดนะคะ แล้วธรรมชาติพัทยาเนาะออกไปชานเมืองบรรยากาศเขาดีดีเห็นแล้วก็ใจฟูนะคะทุกคน ใจฟูเลยแหละแล้วก็ คนไม่เยอะน้ำก็ใส น้ำใสคล้ายๆเกาะล้านนะทุกคนเกาะอะไรนะที่เกาะรำนะคะไปเกาะรำมา เกาะนางรำบรรยากาศคล้ายๆเกาะล้านน่ะ สวยดีทุกคนจ๋า ขอให้เที่ยวให้สนุกมีความสุขจ้าขอบคุณค่ะพี่ท็อปขานะคะผมมีแฟนแล้วโอเคดีมาก เนี่ยอยากกิน อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ หมึกย่างทุกคน เพราะว่าอยู่นู่นนะบอกทุกคนว่าถ้ากลับไทยจะกินหมึกย่างไงนี่เห็นแล้วหมึกย่าง อืม โอ๊ยเบ็ดเหลือ9%พี่น้องเอ๊ย ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาไลฟ์สดนะแต่ว่าจังหวะเดินหาทุเรียนไง ก็เลยแบบว่าเออ มานั่งไลฟ์สดดีกว่า อะให้ดูบรรยากาศนะคะต้นมะพร้าวเยอะแยะมากมายเลย ตอนนี้2 ทุ่มนะคะก็ยังไม่ค่อยคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไรนะทุกคน แล้วดูผัวฉัน เวลาไปทะเลนะโอ้โฮ กลัวคนขโมยกระเป๋าที่อย่างเงี้ยน่ะอยู่ตรงพัทยาไม่กลัวคนขโมยกระเป๋ามันเดินมาแบบไร้กระเป๋าอะนะ Darling pressure not back this problem นะ back this พัทยา this problem back มี not side me โบชี อืม ทิ้งกระเป๋าไว้ ทั้งเงินทั้งพาสปอร์ตอีดอก แล้วเดินหนีที่เราไปหาดนางรำนะทุกคนนะ ให้เราถือกระเป๋าเดินท่ามกลางชายหาดทั้งกล้องหนึ่งกล้องสองแบกไปแบกมาอยู่ทีอย่างงี้มาทิ้งกระเป๋าไว้ เออ เหลือจะทน ตบมัน <chuckles> รอแป๊บกำลังจะถึงแล้วครับ มานายหัวมาเร็วๆมาเร็วๆมาจ้ะนายหัวจ๋าเนี่ยแท็บเล็ตก็ทิ้งไว้ตรงนี้ เออยามมันคิดบ่ฮอดมันก็บ่คิดฮอดเดะบัดยามอย่างอื่นน่ะมันคือรู้แท้ นี่พัทยาคนเดินไปเดินมาตั้งเยอะตั้งแยะนะทุกคนเนาะใช่ไหมกระโปงกระเป๋าต้องระวังนะคะ อืม อืม ทุเรียน ถ้ามันตัดไปก็คือ เบ็ดเบิดทุกคนจำใจเสียดายเนาะอืม โอ้72ท่านดูสวัสดีจ้าทุกคนจ๋า ผู้ชายไปซื้อ ว่าจะซื้อปลาหมึก วิ่งไปซื้อปลาหมึกก่อนเด้อ เดี๋ยวปลาหมึกจะไปก่อน มาแล้วมาแล้วเขามองเห็นฉันไหมน่ะ ทุกคนฉันกวักเรียกเขาเขาจะมองเห็นฉันไหม ว่าฉันเรียกเขา เห็นหรือเปล่า ปลาหมึก ปลาหมึกมาทางนี้หน่อย คุณลุงมานี่ คุณลุงซื้อปลาหมึกหน่อยจ้า <chuckles> อายแล้วบ่ได้ยินบ่ เราก็สิซื้อกัน เราคือไปดังไว้ตรงพัน อืม ตะโกนสิ ต้องงั้นแหละ แล้วดูนะ เขาไปนั่งปิ้งอยู่ตรงนั้นเขาปิ้งให้ใครอะไม่มีใครคุยกับเขาเลยนะเมื่อกี้หรือว่าเขาสั่งเหรอ ฮะ <chuckles> อ่ะเราตะโกนเรียกอยู่ตรงนี้นี่ เปาไป <chuckles> ให้พี่แหกปาก มาพี่ปาง มาเด้อ12เด้อพี่ปางต้องเจอให้ได้นะ ไหนๆก็อยู่ใกล้กันแล้วยังไงต้องเจอให้ได้ ใจเย็นใจพี่มาปางนะคะ กินทุเรียนก่อน กรัมละ180 บาทอันเนี้ย เอาเนี้ยมันน่าจะค้างคืนมา2-3 วันแล้วนะทุกคนมันเลยเป็นเนื้อเละๆหน่อยเนี่ยฉันหูเลยว่าเนื้อเละ แต่ว่าเดินซื้อตามตลาดแล้วก็คือไม่โอเคนะคะทุกคน อืม อ๋อ ผู้ชายไปแตะไปแล้ว อ๋อแสดงว่าหม้องนั้นก็ซื้อคือกันหม้องนั้นก็ซื้อคือกัน เราก็อยากซื้อคือกันเนาะเออ อืม เบ็ดข้อยเลยสิเบิดเป็นหยังข้อยย่างไปเอาปลาหมึกก่อนเด้อ ทุกคนจะได้เห็นการทำปลาหมึกด้วยเอาไหม เอาแท็บเล็ตไว้ในกระเป๋าก่อน ใส่ว่ามีผู้ใดสั่งเราเลยล่ะ อืม ไปซื้อก่อน เรามีเงินอยู่เรามีเงินอยู่เราซื้อได้ทุกคนอยากกินอะไรก็ซื้อเอานะคะ อันนี้ของหนูใช่ไหม เอาตี จักบาทนี่ สามตัวบ่
ห้าตัว
ห้าตัว <chuckles> ลุงก็เลยสิว่าสามตัวคือจั่ง <chuckles> เดี๋ยวนะ หนูมีแบงค์ร้อยหรือเปล่า ห้าตัวร้อยนะทุกคนนะนี่ปลาหมึกคุณลุงนะเนี่ยห้าตัวร้อย เบิ่งเงินก่อนมีบ่ล่ะแบงค์ร้อย โอ้ยวาสนาวาสนา อ๋อดี วาสนาอันบ่ได้พกขาตั้งกล้องมาค่อยว่า เดี๋ยวนะลุงแป๊บนึงนะลุงนะหนูเอา สวัสดีทุกท่านจ้านะคะปลาหมึกย่างใครอยู่พัทยามากินปลาหมึกย่างกับเราได้นะคะ นี่ห้าตัวร้อยทุกคน ลุงมองหน้า ลุงมองหน้านะคะลุงว่า <chuckles> ตอนแรกคิดว่าสามตัวร้อยตกใจหมดนะคะลุงแกก็เลยมองหน้า <chuckles> อ๋อมันซ้อนๆกันอยู่นะมันซ้อนกันอยู่ เออ มาความฝันเป็นจริงแล้วได้กินปลาหมึกย่างแล้วนะคะทุกคนปลาหมึกย่างจ้าพี่น้องจ๋ามาเด้อ อืม แบตเหลือ4%นะคะทุกคนอืม ซื้อปลาหมึกซื้อแถวไหนแพงสุดไม่รู้ อืม พี่นานาคิดถึงคือกัน น้องไม่ไลฟ์5วันแล้วมั้งนี่ใช่ไหมน้องปรางจ๋าคิดถึงมากๆจ้านะคะ <chuckles> พี่ปางเดี๋ยวก็ไลฟ์นะคะเดี๋ยวก็ไลฟ์ อู้ มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ มีน้ำจิ้มด้วย จริงๆมันต้องบดด้วยทำไมลุงไม่บดให้เราอะ อืม ลุงเราขี้คร้านบดเนาะ ปลาหมึกบด มักปลาหมึกบดมากกว่านะอืม บ่เป็นหยังลุงเลาเมื่อย ย้านลุงเมื่อยนะ พี่มากกี้สวัสดีจ้า ทำไมอะ แถวบนแพงกว่าแถวล่างใช่ไหม อามินตาพูสะใภ้ออสเตรเลียจ้า มาแล้ว พอกินปุ๊บ <chuckles> ผู้ชายก็พาลูกมาปั๊บ <chuckles> อืมพี่น้องเอ๋ย มีฟันเคี้ยวดีมาก โอ๊ยพี่มากกี้ ทำไมเขาไม่บดให้หนูนี่ อืม แถวบนตัวใหญ่กว่าเหรอ หือ อ้าว โกหกนะ
No poď, pozdravujem Mašu.
อืม
A? Yes. Počkaj, počkaj, máš špinavé. Počkaj. Tu máš. Elis.
อืม
Bože, Elis, však už prestaň s tým pieskom. No, tu máš eating. Tu máš.
อืม
Fuj. Oťapaj si tie ruky.
ถ้าไปชาร์จแบตแล้วกลับมาใหม่จะมีคนดูไหมอะ
A tu máš jahodu.
<chuckles> ลูก นอนทีก็นอน
A Mašu ideme pustiť, pozri.
3 ทุ่ม 4 ทุ่มเหมือนเดิมนะคะ
Pozri, Maša. Pozri.
อืม ตามหลัก
No.
แถวบนแพงเป็นตัว ใหญ่แถวล่างประหยัดเอาเหรอ ใช่ไหม ไม่เคยรู้เลยเด้นี่ คิดว่ามันตัวเท่ากันหมดนะคะทุกคน พี่นานามีสิจ๊ะนะคะ ใครก็ว่า ค่อยเคี้ยวจนเมื่อยปาก อืม
Durian good.
โอ้ เหลือเบ็ด 2% นะคะทุกคน หมดแล้วหมดเลยเด้อเบ็ดเด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้จะมาไลฟ์ใหม่ ถ้าไม่ตอนกลางวันก็ตอนกลางคืนนะคะ จะมาไลฟ์ใหม่ 57 คนดูนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ปลานิล เห็นเป็นใครก่อน อืม อืม เออ ยุงเยอะมากทุกคน เรา สวยในความมืดนะทุกคนค่ะ ลงเลยเดี๋ยวตัดแล้วมันจะค้างแบบพี่ใช่ไหม เออ อยากลงจังเลย เสียดาย <chuckles> พี่ไรแบตหมด <chuckles> ทุกคน ยุงข้างบนอะเต็มเลยทุกคน ยุง ตัวจริงสิ สวยขนาดนี้ก็ต้องเป็นตัวจริงแล้วแหละ ถ้าเจอปลานิลตอนไม่สวยจะเป็นตัวปลอมทุกคนนะ เป็นตัวปลอม ถึง 90 ก่อน
Eliska eating jahoda?
อีก 6 คนทุกคน คนจ๋าอีก 6 คนจะครบ
Okay.
90 นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย นู่น นู่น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  พัทยา ต้นมะพร้าว ก็จะมีคนเขายืนทำงานอยู่นู่นนะ ยาวๆไปทุกคนค่ะ ยาวไปยาว แต่ว่า